น่าจะได้ไปเจอกันในรอบชิงชนะเลิศอีกครั้งหนึ่งครับ เอาละครับเกม การแข่งขันในครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ทีมไทยบุกจากซ้ายไปขวานะครับ ดูว่าเกมของทั้งสองทีมจะมีการเปลี่ยนแปลงขนาดไหนครับโอ้ดูครับ malaysia เองก็ยังขยับดันขึ้นมาบีบเกมตั้งแต่แทงเราเร็วครับ อานุวินครับมงตอบให้กับทาง กิรติเปิดกลับไปหน้าประตูบ้าเติมมาไม่ทันนะครับสมปองก็ยังมีทางชลทิศอาทิตย์นะครับเปิดเข้ามาหน้าประตูแล้วโดนโมงสกัดมาครับ แล้วได้โมงสวนกลับไปทีนึงอดุลแต่ก็ไม่เข้าเป้า
ทะลุขึ้นไปเร็วดีนะครับ
รานน่ากลัวครับเวลาที่บอลอยู่กับอิดารานอ้าวแล้วคิบุสกัดไม่ดีแล้ว malaysia มีการยิงเจ็บโอ้โหดูครับ กวินยังยืนถูกที่ครับแล้วก็ตะปบเอาไว้ได้ครับ อดุลลาโซครับ วางยาให้อนาวินจูจีน อนาวินเจอกับคุณาราน ให้ย่อมาที่ทางเปียชาติ อนาวิน เปิดใส่เข้ามาก็ยังยังไม่ถึงเพื่อนนะครับ ขับฟ้า โมมาให้กับทางพลวัต อาทิตย์ ขับฟ้ากลับมาที่อาทิตย์อีกที ให้บอลออกไปอยู่แม่ปีชาติเอาโดนเกี่ยวจังหวะนี้อาครับ ไทยเรามีลุ้นฟรีคิกจังหวะนี้แล้วครับคุณอารานไปทำฟาวล์
ผ่านไปจะห้าสิบสองนาทีครับทั้งสองทีมก็ระวังในการที่จะเสียฟรีคิกระยะแบบนี้มาก และนี่เป็นครั้งแรกครับที่ไทยก็ได้ลุ้นจากฟรีคิกระยะตรงนี้แหละ
นัดที่แล้วปียชาติเองยิงฟรีคิกให้ทีมไทยนะครับเอาชนะตีมอร์มาได้ เก้าประตูต่อศูนย์นะครับ น่าจะวันนี้ระยะนี้น่าจะเป็นระยะของ อาทิตย์สุนทรพิษครับ malaysia ใช้กำแพงเยอะเลยครับ อาทิตย์จะปั่นด้วยซ้ายครับ และยิงลิชาปู้และเข้าประตูครับทีมไทยขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับโอ้ซัดเด็ดขาดมากครับอาทิตย์สุนทรพิษรอมานานเลยครับจากฟรีคิกของอาทิตย์ครับที่ผ่านมาตั้งแต่นัดแรกเจอกับเวียดนามนั้นมีโอกาสเหมือนกันแต่ว่าทำไม่ได้แต่ว่าคราวนี้มายิงได้ในนัดสำคัญซะด้วยครับมีรอยยิ้มเล็กๆมาแล้วครับจากสตีฟดาร์บี้
แล้วไทยก็คงจะมีความมั่นใจมากขึ้นครับลดความเกรงทั้งหลายทั้งปวงครับเช่นเดียวกับกองเชียร์ดูฟรีคิกของอาทิตย์อีกครั้งครับ ไม่ต้องวิ่งหลายก้าวครับโหแล้วผมว่ายิงหลอกผู้รักษาประตู ตั้งท่าเหมือนกับจะยิงไปทางด้านไกลนะหรือว่าขวามือของผู้รักษาประตูจะเลือกมาทางด้านซ้ายมือกลับมาไม่ทันครับชาบินี่
ครับ โอ้แล้วยิงเด็ดขาดจริงครับสุทธินันท์นะครับ ทางอาทิตย์ครับเปิดเข้าไปหน้าประตูมายังโดนชาบินีทุบทิ้งมาได้แล้วโอ้โหชาบินีโดนชนนะครับฟาว malaysia ต้องยิงสองประตูครับเพื่อเข้ารอบ
ฟรีคิกของอาทิตย์ครับอืมแล้วลอยขึ้นมาแล้วถอยหลังชน
อัสมี ให้มาที่ฟากรี ราฮิม โรรุสมีให้มาที่อิราน และฟากรีโดนเบียดจังหวะนี้อืมเบียดได้ดีครับอดุล คือมันก็เตะมาไม่ดีเหมือนกันครับกวิน ฟ้าครับเราไปหนุนเขาครับอนุวินจูจีน
เหมือนกับยืนรอเพื่อจะ เล่นบอลที่ตกลงมาคนไทย ทั้งของชาวเวียดนามรวมไปถึง malaysia ด้วย
ซาฟิกราฮิมนะครับ จะเปิดฟรีคิกลูกนี้ โยนใส่เข้าไปก็โดนโมมาครับโดยเกียรติประวุฒิสายแวว แต่เรารับมากก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับอภิภูเอาไม่อยู่ครับและเปิดไปจังหวะนี้ปู้และมีโอกาสยิงแน่ครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ นัสริกครับยิงให้กับ malaysia ไล่ตามมาครับ รับมากเกินไปครับ และจังหวะผ่านบอลของ malaysia เขาเปิดแบบได้เสียเลยครับเมื่อสักครู่นี้แล้วก็หลุดไปถึงนัสริกที่ไม่มีใครประกบเลยยิงสวนกวินธรรมสัจจานันท์เข้าไปครับ
ที่น่าสนใจคือไทยเราปล่อยให้ malaysia นะครับมีโอกาสสามครั้งได้อย่างไรครับดูนะครับ แต่ทำท่าว่าจะแย่งบอลได้ครับอภิภูแต่ว่า แย่งไม่ได้ครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟสองคนของเราเนี่ยคือบล็อกอยู่ตรงกลางครับแต่ว่าเสาสองเนี่ย นาสริกฟูลแบ็กนะครับเติมเข้ามา โดยที่แบ็กของเราเนี่ยฝั่งนู้นก็ไม่ได้ตามมาดูเหมือนกัน
เงาสิงโตยิงคนเดียวสองประตู อภิภูยังไปได้ครับ อภิภูสุนทรพนาเวศ เปิดไปจะให้กับเกียรติหลุดไปได้เหมือนกันแต่ว่าตำแหน่งยืนน่ะล้ำหน้าชัดเจนอยู่แล้วครับ
ดูจังหวะขยับลูกนี้ชัดเจนนิดเดียวครับ ไอเดลซาฟูครับขยับเช็ครับหน้าได้
อาทิตย์สุนทรพิษจากขอนแก่นออกแล้วเอาสุมัญญาปุริสายครับลงไปเล่นแทน
ไปแว่วๆนะครับสี่นาทีครับทดเวลาบาดเจ็บ
ครับ ก็ยังเป็นสี่นาทีที่ ยังได้ลุ้นกันทั้ง malaysia แล้วก็ยังต้องลุ้นกันเหนื่อยสำหรับทีมชาติไทยครับโอ้ดูครับนัชรวินอิรานเปิดเข้ามาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ malaysia ขึ้นนำทีมชาติไทยไปเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โห ช่วงทดเวลาครับ โอ้โหเนี่ยครับจากนอชารุดินอิดารานจริงๆครับ ที่สร้างความปั่นป่วนให้กับนักเตะไทยแล้วก็แนวรับของไทยพลาดจนได้ครับ
และไทยที่จะได้เปรียบนะครับตอนนี้เสียเปรียบครับกลายจะเป็นไทยที่จะตกรอบนะครับ
ครับ
ดูครับโอ้โหหยุดไม่อยู่ครับ
แล้วดูครับฟากรีเองไม่ไม่มีใครประกบเลยครับ
โอ้เงยหน้าแล้วจิ้มบอลมาให้ครับจิ้มแม่นซะด้วย
เป็นฟรีคิกที่สำคัญของทีมชาติไทยครับ ที่ควรจะต้องทำให้ได้เลยครับ ปิยชาติโยนใส่เข้าไปลูกนี้ ชาบินี่ครับรับได้สบายครับ แล้วก็ เจ็บนานเลยครับแบบนี้
ไทยที่เร่งจนขาดความแน่นอน
อดุลครับเกี่ยวแย่งบอลมาได้แล้วเปิดจ่ายขึ้นมา malaysia เองก็สวนตูมเดียวกลับไปครับ สุทธินันท์ แล้ว malaysia ยังได้บอลอยู่ ฟักรี เลี้ยงวนออกมาด้านข้างครับอ่าเป็นทาง อัชมีครับ อ่า แม่
ต้องแยกครับจริงๆแล้ว ไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่โตอะไรนะครับ เกมก็จะจบอยู่แล้ว
ก็ต้องคุมอารมณ์นิดหนึ่งครับ
แล้ว malaysia รู้สึกว่าจะใช้โอกาสนี้เปลี่ยนผู้เล่นสำรองด้วย เอากูรูซามี่ออก
เอาเอามาโรฮิดานครับลงไปเล่นแทนครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดอาจดูเหมือนจะเป่าฟาวล์ครับ ก็คงเล่นอยู่ตรงนี้ครับ malaysia มาแต่นอชรุนอิดารานเองวันนี้ต้องต้องต้องบอกว่าเป็นคนที่ทำให้ เกมรับของทีมไทยมีปัญหาจริงๆนะตั้งแต่ครึ่งแรก จบเกมครับ malaysia เข้ารอบเป็นที่สองครับ ในขณะที่เวียดนามนะครับเข้ารอบเป็นอันดับที่หนึ่ง